เมื่อวานนี้มีการประชุมสภาว่าด้วยเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 นะครับซึ่งก็เป็นวันแรก แต่ว่า ได้พูดคุยกันในเรื่องนี้เพียงแค่ 7 ชั่วโมงเพราะว่าก็กว่าจะเริ่มต้นเนี่ยนะครับก็ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วนะก็นับไป 7 ชั่วโมงวันนี้ก็ ว่ากันใหม่นะครับ เหตุการณ์ในสภาเมื่อวานนี้มีหลายเรื่องนะแต่มีเรื่องหนึ่งที่ทางเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไร เขาเอาไปโพสต์ช่วงที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนลุกขึ้นมาอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของงบ นะฮะงบทางหลวงงบกระทรวงคมนาคมนะครับอย่าให้มีเงินทอนตอนนั้นคุณวิโรจน์ก็ได้ ขอให้ประธานสภาซึ่งก็คือคุณพิเชษฐ์ตอนนั้นทำหน้าที่อยู่นะครับตรวจสอบหน่อยว่ามันมีเหมือนกับคนเปิดฟังอะไรในห้องสภามัน รบกวนการอภิปรายของผมนะฮะและช่วงนั้นพอคุณวิโรจน์อภิปรายเสร็จนะขอให้ทางท่านประธานเนี่ยตรวจสอบหน่อยตอนที่เอาไมค์ลงไมค์ก็ไปอยู่ตรงหน้าปากของผู้หญิงคนนั้นนะฮะที่อยู่ด้านขวามือของคุณวิโรจน์แล้วเธอก็พูดประโยคนึงออกมามันอยู่ในเพจวันนี้พรรคส้มโกหกอะไรนะฮะ
นะครับและบอกว่ามันรบกวนมากๆครับท่านประธานผมไม่ทราบว่าใครเปิดอยู่นะครับผมขออนุญาตปิดนิดนึงได้ไหมครับเพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนแล้วมันก็รบกวนการอภิปรายครับแล้วก็รบกวนเสียงของท่านประธานด้วยนะครับผมขอความกรุณาจริงๆครับท่าน
ที่ไหนครับ
เฮียคน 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 เฮียคน
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับปิดแล้วใช่ไหมครับ เจอแล้วนะครับ
กระผมในชวน หลีกภัยขอไปด้วยนะครับเสียงที่รบกวนผมเองครับเป็นคนเปิด เสียงที่ท่านประธาน ที่พวกเราอภิปรายนั้นด้วยความเคารพผมฟังไม่ชัด ผมเคยร้องไปที่เลขาธิการสภาแล้วระบบเสียงนะครับผมก็เลยฟังวิทยุข้อเสียงไม่รบกวนต้องขอไปด้วยครับ
ถ้ามีปากแล้วพูดเรื่องดีๆไม่ได้ก็เก็บปากไว้กินข้าวนะคะ
นี่
เปิดอะไรบางอย่างนะครับ
อันนี้เป็นเสียงจากทางเพจเขาทำนะ
แล้วบอกว่ามันรบกวนมากๆครับท่านประธานผมไม่ทราบว่าใครเปิดอยู่นะครับผมขออนุญาต
ถ้ามีปากไว้พูดดีๆไม่ได้ก็เก็บปากไว้กินข้าวนะคะ เห็นไหมฮะ โอ้ท่านผู้ชมฮะ จริงๆสุดๆจริงๆนะฮะ ก็เป็น นักการเมืองเป็นสสที่ถ้าพูดกันอย่างไม่เกรงใจคือ เหลือขอจริงๆนะฮะ
เฮียคน
มันสะท้อนเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับปิดแล้วใช่ไหมครับ
อุปนิสัยเนี่ย เป็นยังไง
ท่านวิโรจน์ไม่
นะการพูดการจา
ได้พาดพิงเลย
ถึงจะพูดเล่นก็เถอะแต่มันอยู่ในสภา
คืออย่างนี้ท่านประธานครับผมขอหารือนิดนึงครับ
ครับ
คือระหว่างที่การอภิปรายอยู่ท่านประธานตอนชี้แจงหรือว่า
แล้วมันใช่เวลาการพูดเล่นไหมนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า
ท่านสสเนี่ยอภิปราย
เหตุการณ์นี้ที่ทางเพจเขาจับไปแฉนี่นะฮะ
จะเหมือนจะมีคนเปิดคลิป เปิดอะไรบางอย่างนะครับ
คุณไอซ์เนี่ย
แล้วบอกว่ามันรบกวนมากๆครับท่านประธานผมไม่ทราบว่าใครเปิดอยู่นะครับผมขออนุญาตปิดนิดนึงได้ไหมครับเพราะว่าเสียงมันจะสะท้อนแล้วมันก็
คุณจะชี้แจงคุณจะขอโทษคุณจะอะไรไหม ว่า ตอนนั้นคุณ คุณคิดอะไรอ่ะ
รบกวนการอภิปรายครับแล้ว
คุณคิดอะไรอยู่ในหัวคุณจึงหลุดคำนี้ออกมาใช่ไหมหรือว่าคำนี้มันเป็นคำพื้นๆสำหรับคุณ
ท่านประธานด้วยนะครับผมขอความกรุณา
อืม
นะคุณพูดทุกวันอยู่แล้ววันหนึ่งเยอะแยะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
แล้วคุณจะพูดอะไรกับเหตุการณ์นี้ไหม นะฮะ
เจอแล้วนะครับ
โอ้โหมันสะท้อนนะฮะ ก็คุณชวนก็ลุกขึ้นมายอมรับว่าเป็นผมเองฮะ คุณชวนบอกว่าท่านอยู่ในสภาเนี่ย ท่านฟังไม่ชัด
อืมอืม
นะท่านต้องเปิดนะฮะเปิดวิทยุรัฐสภาเนี่ย ฟังไปด้วย และท่านเคยบอกเคยท้วงติงแล้ว นะแต่ว่าก็ไม่ได้แก้ไขอะไร นะก็เลย ไม่นึกว่ามัน จะย้อนกลับไปรบกวน ก็แน่นอนนะถ้าเกิดใครเปิดวิทยุเปิดคลิปเปิดอะไรดูในห้องประชุมสภานะฮะ แล้วก็ไม่ได้ใช้หูฟังอ่ะ ไม่ได้ใช้บลูทูธมันก็จะดังอยู่ในนั้น
อืม
ก็ท่านก็ยอมรับแล้วก็ขออภัยนะฮะ ส่วนทางด้านของคุณไอซ์จะขออภัยหรือไม่ยังไงก็ไม่ทราบ
ผมขอความกรุณาจริงๆครับ
นะเราไปหวังอะไรกับคนพวกนี้ก็ลำบากนะฮะในขณะเดียวกันเมื่อวานนี้มีอยู่ตอนหนึ่งที่ท่าน พิเชษฐ์นะฮะ ซึ่งทำหน้าที่ประธาน ได้ใช้สิทธิ์ขออภิปรายชี้แจงเพราะว่าก็ถูกคุณไอซ์รักชนกนี่แหละ พาดพิงถึงงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎร ที่เปิดหัวโดยนายพริษฐ์วัชรสิน
ข้อ2 คือ
จุดกระแสงบประมาณ
สอบทานความถูกต้องตาม
ทำให้เสมือนว่า
บัญชีข้อ 3
งบประมาณของทางสภาที่ได้จากงบ
แต่
ปี 69 นี่นะครับ
ดูเหมือนว่ายิ่งท่าน
กำลังจะมีการโกงกินคอร์รัปชันกันนะครับ
นับว่าการใช้งบประมาณยิ่งไม่คุ้มค่า
ท่านพิเชษฐ์ก็เลย
บ่นกัน
ขอใช้สิทธิ์ชี้แจงตรงนี้นะหลังจากที่คุณไอซ์ได้
ดังนั้นสตง.ต้องพิจารณาตัวเองค่ะว่า ที่สตง.ควรจะทำคือให้ความรู้เรื่องระเบียบต้นเดือนพฤษภาที่ผ่านมาสส.ผลิตวัชรศิลป์ของเราค่ะได้กระทำการเปิดเผยคำของงบประมาณของรัฐสภาโอ้โหเปิดมาเนี่ยนะคะต้องเรียกบอกว่าเป็นมิติใหม่นะคะเพราะปกติแล้วเนี่ยเราต้องรอเขาทำอะไรกินกันให้เสร็จก่อนแบ่งกันให้เสร็จก่อนนะคะแล้วค่อยมาจับได้ทีหลังแต่อันนี้ค่ะจับผิดได้ตั้งแต่งบประมาณยังไม่ถูกใช้ดิฉันเลยบอกว่าเป็นมิติใหม่
อภิปรายไป นะครับ
จนทำให้ประชาชนเนี่ยหูตาสว่างค่ะได้รู้ว่ารัฐสภาอันทรงเกียรติแห่งนี้ใช้งบทำของที่ไม่จำเป็นอย่างห้องดูหนัง4มิติ ซ่อมของที่มันไม่ได้พังอย่างห้องประชุมงบประมาณนะคะสร้างของที่ไม่เคยมีใครได้ใช้ประโยชน์จะไป บำรุงอีกแล้วเนี่ยนะอย่างศาลาแก้วและทุ่มเทงบประมาณจะทุ่มเทงบประมาณอย่างมหาศาลไปเพื่อกลบเกลื่อนความผิดที่ตัวเองทำผิดกฎหมายอย่างที่จอดรถรัฐสภา ดังนั้น
ที่ท่านได้พาดพิงถึงสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งก็คงจะไม่มีท่านใดได้มาชี้แจงนะครับผมขอชี้แจงนะครับในฐานะที่ได้พาดพิงนะครับถ้าไม่ชี้แจงแล้วสภาผู้แทนราษฎรจะเสียหาย การที่นายผลิตวัชรศิลป์นะครับได้ยกประเด็นงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎรขึ้นมาว่า จะมีการโกงกินนะครับคอร์รัปชันวันนี้งบประมาณยังไม่ได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรเลย นะครับอัน จะอนุมัติหรือไม่อนุมัติขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการวิสามัญที่เราจะตั้งขึ้นมานะครับนั้นใครจะตรวจสอบได้เลยนะครับก็ ถ้า งบประมาณผ่านยินดีนะครับให้ตรวจสอบเต็มที่ ท่านผลิตครับ ถ้าท่านเก่งจริงอ่ะ ท่านตรวจสอบงบประมาณของกระทรวงต่างๆสิครับ 20,000 หน้าท่านตรวจสอบไปเลยนี่บ้านของเราเอง มีงบแค่ 8,000 ล้าน นะครับจะมารื้อรั้วบ้านทำไม แน่จริงไป ตรวจสอบงบประมาณกระทรวงทบวงกรมที่เป็นแสนแสนล้าน ต้องขออนุญาตที่ท่านพาดพิงนะครับสภาเสียหาย
มันยังใช้แบบเดิมได้อยู่ดิฉันการันตีได้และดิฉันเห็นด้วยกับท่านประธานค่ะว่านี่มันคือบ้านของเรา ดิฉันเลยอาย
นี่เมื่อสักครู่นี้คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะฮะ
ที่ สภา มีงบประมาณเหล่านี้
ก็รองประธานสภาคนที่หนึ่ง
และพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามันไม่สมเหตุสมผล
ก็ใช้สิทธิ์ในการ พูดถึงการ แฉงบ
แล้วดิฉันก็ไม่รู้จริงๆว่า
นะฮะของทาง สภาผู้แทนราษฎร
สสพรรคประชาชนเนี่ยจะมี
นะฮะ คุณพิเชษฐ์เนี่ยเริ่มต้นว่าคือตอนนี้เนี่ยวันนี้งบประมาณยังไม่ได้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรฉะนั้นจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติขึ้นอยู่กับคณะกรรมาธิการวิสามัญที่จะตั้งขึ้นมา โดยอธิบายนะครับว่าเสาหลักของประเทศไทยมีฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหารโดยเฉพาะคณะรัฐมนตรีใช้งบกลางเป็นแสนล้านฝ่ายตุลาการงบประมาณหลายหมื่นล้านในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติซึ่งเป็นเสาหลักของประเทศผมขอเรียนว่าเราใช้งบ 8,000 กว่าล้านบาทในปี 69 และส่วนของสภาได้ 6,000 กว่าล้านบาทนะฮะและวุฒิสภาได้ 2,000 ล้านซึ่งสภาได้ตรวจรับเมื่อปี 67 ใช้ฟรีมา 5 ปีโดยที่ไม่มีการซ่อมไม่มีการปรับปรุงนี่แล้วเขาก็ว่าไปนะครับในแต่ละส่วนศาลาแก้วบ้างที่จอดรถบ้าง ห้อง 4D Animation บ้าง นี่นะฮะ
ก็พอคุณพิเชษฐ์ ชี้แจงนี่นะครับ ใช้สิทธิ์ มาไม่รู้ใช้สิทธิ์ในฐานะประธานหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะฮะ พอชี้แจงเสร็จคุณรักชนกเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่เราไม่ได้เปิดให้ฟังเนี่ยนะฮะ คุณไอซ์ก็บอกว่านะครับ ใช้สิทธิพาดพิง ยืนยันว่าไม่ได้พูดว่ามีการทุจริตแต่บอกว่าเป็นมิติใหม่เพราะก่อนหน้านี้ต้องรอให้มีการทุจริตหรือมีการโกงกินเกิดขึ้นก่อนแต่นี่เราสามารถจับผิดได้ตั้งแต่งบประมาณยังไม่ถูกใช้ซึ่งขอยืนยันว่าไม่ใช่การกล่าวหางบประมาณส่วนที่จอดรถเราทราบกันอยู่แล้วว่า 4,600 ล้าน ยังดีที่คณะรัฐมนตรียังไม่อนุมัติมานะครับคำถามก็คือเมื่อเราทำผิดกฎหมายแล้วทำไมเราไม่หาคนที่ทำผิดกฎหมายมาลงโทษจับติดคุกหรือทำอะไรก็ได้ทำไมต้องนำงบประมาณของประชาชนไปโปะ เพื่อให้เรื่องที่ผิดกลายเป็นเรื่องถูกโดยคนที่ทำผิดยังไม่ถูกลงโทษ อย่างห้องกรรมาธิการศึกษาการจัดทำ และติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนในสัปดาห์หน้าตัวดิฉันจะเข้าไปนั่ง ขอยืนยันอีกครั้งว่ามันไม่ต้องใช้งบถึง100 ล้านบาทในการจัดการซื้อเก้าอี้ใหม่ให้พวกเราก็พอ เห็นไหมฮะ เขาชี้แจง นี่เขาชี้แจงอย่างนี้ คือ คุณพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานเนี่ยนะ คุณเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง แล้วคุณก็ใช้สิทธิ์ความเป็นรองประธานหรือประธานเนี่ยชี้แจง คือผมดูตอนท่านผู้ชมดูตอนแรกเนี่ย ที่คุณพิเชษฐ์จะขอใช้สิทธิ์ชี้แจงเนี่ยนะฮะ น้ำเสียงของคุณพิเชษฐ์เนี่ยลีลาของคุณพิเชษฐ์เนี่ยก็เป็นประเภท คุณเนี่ย นะฮะ คือพอคุณจะใช้สิทธิ์ชี้แจงเนี่ยผมรู้เลยมีเรื่องแน่
อืม
นะฮะ คือเริ่มต้นปุ๊บ 2-3 ประโยคแรกเนี่ยมันก็สะท้อนอารมณ์วุฒิภาวะของคุณพิเชษฐ์เลยนะ คุณพิเชษฐ์เนี่ยบ่อยครั้งนะ ที่มักจะควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้ นะฮะ พอเริ่มต้นปุ๊บเอาเลย แล้วก็ สิ่งที่คุณพูดเนี่ย มันเป็นตรรกะที่มันแย่มากนะ ผมจะบอกให้ อันนี้ส่วนตัวนะฮะ คุณพิเชษฐ์บอกว่า งบมันยังไม่ผ่านเลย เราได้แค่นี้เราได้ไม่กี่พันล้านและงบยังไม่ผ่านเลยประมาณว่า
อืม
งบยังไม่ผ่านจะมาพูดทำไม
อืม
รอให้ผ่านก่อนสิ อันนี้ถูกเลยฮะ ก็งบยังไม่ผ่านนี่แหละ มันเหมาะสมไม่เหมาะสมจะได้ท้วงติงกัน ถ้ารอให้งบผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้วสิฮะ
แล้วมันจะทำอะไรได้นะ
มันจะทำอะไรได้เฮ้ยตรรกะคุณนี่มันพิลึกนะฮะ แล้วก็ยังบอกคุณเหมือนกับมีอารมณ์ใส่คุณพริษฐ์วัชรสินนะฮะ คุณไปตรวจสอบกระทรวงอื่นสิ เราได้งบเพียงแค่นี้คุณไปตรวจสอบกระทรวงอื่นได้งบเป็นแสนแสนล้าน คุณจะมาพังรั้วบ้านเราทำไม อ้าวอย่างนี้ได้เหรอฮะ ถ้าคนอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย มันเห็นคนในบ้านเดียวกันทำไม่ถูกเนี่ยแล้วมันก็ปล่อยผ่านเลยไปโจมตีบ้านอื่น มันได้เลยฮะ
อืม
เราอยู่ในบ้านเดียวกันอะไรที่ไม่ถูกเราก็ต้องตักเตือนกันสิฮะ ผมว่าคุณพิเชษฐ์ไม่ผ่าน จริงๆนะ หลายครั้งแล้ว หลายครั้งแล้วคุณเนี่ย ตรรกะพิลึกมาก และการที่เป็นรองประธานทำหน้าที่ประธานเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ได้นะ มันจึงทำให้คุณเนี่ยเวลาคุมการประชุมสภาทีไรเนี่ยคุณสังเกตดูแต่ไม่รู้คุณสังเกตตัวเองหรือเปล่ามีปัญหาตลอดเวลา เพราะคุณคุมอย่าว่าแต่คุมบรรยากาศในสภาเลยคุมอารมณ์ตัวเองยังคุมไม่ได้เลย คือตั้งหน้าตั้งตาชี้แจงก็แบบชี้แจงแบบจะเอาเรื่อง
อืม
แทนที่คุณจะโน้มน้าวใจเขาใช่ไหม คุณผลิตก็ดีคุณไอซ์หรือใครต่อใครก็ดี อภิปรายเนี่ย แล้วคุณคิดว่ามันไม่ถูกคุณก็ชี้แจงให้เขาดีๆให้เขาเข้าใจ
อืมอืมอืม
ใช่ไหม อย่าไปแซะเขากลับอย่าไปแขวะเขากลับ
อืม
เอ้ยทำไมคุณไม่ไปตรวจสอบกระทรวงอื่นวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างนี้ไม่ได้
พอพูดแล้วก็ไม่ได้ทำให้ดีขึ้นอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้ทำให้ดีขึ้น
แล้วจริงอย่างที่คุณไอซ์บอกไหม จริงไหม ไอ ห้องกรรมาธิการศึกษาเนี่ย คุณจะใช้งบ ในห้องเนี้ยเป็นร้อยล้านเลยนะ งบไอ้ห้องเนี้ยมันมีอะไรผุพังเสียบ้าง ใช้งบเป็นร้อยล้านเลยนะ เราก็ไม่ทราบท่านผู้ชมฮะ ก็เพราะว่า คุณคนนี้ มัวแต่จะไปปิดปากบอกว่าเฮ้ยมันบ้านเดียวกัน เราก็ดึงงบมาเนี่ยเพื่อที่จะมาใช้ ในสภาของเรานั่นแหละ
อืมอืม
อย่าพูดเลยอย่าพูดเลยข้ามไปข้ามไปไปดูกระทรวงอื่นเห็นไหมก็เลยไม่รู้
บ้านเดียวกันก็ต้องตรวจสอบกันได้นะ
โอ้โหต้องตรวจสอบอย่างเข้มใช่ไหม
ก็ต้องตรวจสอบกันได้เพราะยังไงก็ตามแต่งบประมาณเนี่ยมันก็มาจากภาษีของประชาชนใช่ไหมเมื่อคุณจะใช้จ่ายอะไร เขาตรวจสอบนั้นก็ถูกต้องแล้ว นี่นะฮะ แล้วก็เมื่อคืนนี้อีกคนหนึ่งตอน 4 ทุ่มกว่าๆนะครับวิโรจน์ ลักขณาอดิศร ได้มีการอภิปรายนะครับ วิโรจน์เริ่มต้นมาว่าลงรายละเอียดงบประมาณของกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบท เป็นงบตั้งแต่ปี 2560 ถึงปี 2566 นะครับ มีโครงการก่อสร้างที่มีราคากลางตั้งแต่ 500 ล้านบาทขึ้นไปมากกว่า 95 โครงการมูลค่า 73,000 กว่าล้านบาทตลอด 7 ปีนี่นะฮะประหยัดงบไปได้แค่ 175 ล้านบาทเอาฟังรายละเอียดในบางช่วงของคุณวิโรจน์ฮะ
แล้วเอาผลงานไปขอเลือก ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2560 ถึง 2566 กรมทางหลวงและก็กรมทางหลวงชนบทเนี่ยนะครับ มีโครงการก่อสร้างทางที่มีราคากลางตั้งแต่ 500 ล้านบาทขึ้นไปจำนวน 95 โครงการ มีราคากลางรวมกันทั้งสิ้นนะครับ 73,346 ล้านบาทท่านประธานครับมีราคาชนะประมูลรวมกันเท่ากับ 73,171 ล้านบาทดูนะครับท่านประธาน ราคากลางมูลค่า 73,000 ล้าน 7 ปีงบประมาณการประกวดราคาประหยัดงบไปได้แค่175 ล้านบาทห่างจากราคากลางเพียงแค่ 0.24% ประมูลกันได้เก่งมากๆชิดราคากลางกันแบบเฉือนหวิวเลยทีเดียว มาดูตัวอย่างกันครับผมสรุปสถิติเลยในปีงบประมาณ 2560 ถึง 2566 มีโครงการที่มีราคากลาง 450 ถึง 500 ล้านบาทเนี่ยนะครับอยู่ทั้งสิ้น 10 โครงการมีราคากลางรวมกัน 4,678 ล้านบาทมีราคากลางชนะประมูลรวมกันที่ 3,966 ล้านบาทประหยัดงบไปได้ถึง711 ล้านบาทคิดเป็น 15.21% เมื่อกี้เป็นไงฮะโครงการราคากลางตั้งแต่500 ล้านประหยัดได้แค่100 กว่าล้านครับนี่10 โครงการครับ711 ล้าน นั่นหมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าเรื่องชวนหลอนในการประกวดราคากลางของกรมทางหลวงและก็กรมทางหลวงชนบทจะเกิดขึ้นเฉพาะกับโครงการก่อสร้างทางที่มีมูลค่าตั้งแต่500 ล้านบาทขึ้นไปเท่านั้น ผมมาคำนวณครับ
แล้วคุณวิโรจน์ก็บอก ผู้รับเหมาชั้นพิเศษที่ประเทศนี้มีอยู่แค่ 79 ราย จึงอยู่ในสภาพผูกขาด เป็นเหมือนกับเสือนอนกินรอสัมภเวสีประจำกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทมาจัดหัวประมูลแล้วส่งเงินทอนให้โดยที่ไม่ต้องดิ้นรนแข่งขันอะไรเลยนี่นะฮะ แล้วเขาบอกนะครับว่าเคยตั้งคำถามตั้งแต่ในสมัยรัฐบาลของคุณเศรษฐาซึ่งจะมีการแก้ไขปัญหาโดยการเพิ่มผู้รับเหมาชั้น1ก โดยตัวเองก็ได้ไปชี้แจงว่ามันไม่สามารถแก้ปัญหาการหัวประมูลได้ ต่อมาก็นำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการอีกครั้ง มีผู้แทนจากกรมบัญชีกลาง ได้มีมติให้ขยับเพดานการประกวดชั้นผู้รับเหมา1กไปแล้วแต่ถูกกรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทคัดค้านจึงต้องตั้งคณะกรรมการขึ้นมาโดยผู้แทนกรมทางหลวงอ้างในที่ประชุมว่าการที่ต้องสงวนงานไว้ให้กับผู้รับเหมาชั้นพิเศษเป็นเพราะการจัดการจราจรระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งผมมองว่าวิโรจน์บอกมันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นเพราะไม่ว่าผู้รับเหมาชั้นไหนก็ต้องทำได้เนื่องจากเป็นเรื่องพื้นฐาน
อืม
นี่นะฮะ อันนี้บางช่วงนะครับ
อืม
นี่แล้วเขาก็มียกตัวอย่างเรื่องปัญหาการทิ้งงานของผู้รับเหมา จากข้อมูลสถิติก็ไม่พบว่ามีปัญหาและการใช้งานก็ไม่ได้มาจากการประกวดราคาแต่มาจากการที่ผู้รับเหมาชั้นพิเศษรับงานมากมายจนเกิดการขาดสภาพคล่อง คณะทำงานมีมติให้ปรับเพดานการประกวดราคาของผู้รับเหมาชั้น1กจาก600ล้าน ให้เป็น900ล้านบาทแต่กรมทางหลวงและทางหลวงชนบท คัดค้านไม่เห็นด้วยซึ่งจากงบปี67มีโครงการ400ถึง600ล้านบาทที่ผู้รับเหมาชั้น1กประมูลได้8โครงการโดยเป็นเพราะงบปี67ประกาศใช้แล้วและแก้ไขไม่ทัน นี่นะฮะ นี่มีการแบ่งผู้รับเหมาออกเป็นชั้นๆด้วย
ใช่